ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Roberto Firmino นะฮะ ตำนานคนใหม่นะ ตำนานนะ ตำนานคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะ ก็ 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 ตำนานนะครับผม ตำนานนะ ตำนาน ตำนานฟีมิโน่นะครับผม อายุ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นก็ไม่ได้เยอะนะ นะ แต่ก็ ก็จบฤดูกาลนี้ก็ย้ายออกแล้วนะครับผม ไม่อยู่แล้ว นะฮะ โอเค เก้าสิบ บูได้ เก้าสิบเจ็ด นะคนนี้ ก็เป็นกองกองหน้าที่ สไตล์แบบพักบอล ครองบอลซะเยอะนะครับผม ยืนหน้าต่ำได้ยืน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ก็ได้นะฮะ เห็นไหมเกมรุก แปดห้า บอลโทรน เก้าสิบ เลี้ยงบอล แปดสิบเอ็ด แล้วบอลกับตัว เก้าสิบเอ็ด แล้วก็คือบอลติดเท้าค่อนข้างดีนะ ส่งสั้น แปดห้า เปิดบอล แปดสิบ นะ จบสกอร์ เจ็ดเก้า ไหม มันไม่ค่อยเน้นนะ แต่เป็นเน้นครองบอลนะครับผม อารมณ์แบบจ่ายเพื่อนอะนะฮะ กองหน้าที่จ่ายเพื่อนนะ ลูกโหม่ง เจ็ดห้า ลูกตั้งเตะ เจ็ดสอง ความโค้ง แปดสอง ปั่นโค้งได้นะ อ่า aggression เจ็ดห้า engagement แปดสิบ ว่ะ engagement แปดสิบ ว่ะ นะ speed แปดสอง speed ต้น เจ็ดเจ็ด พลังงานยิง แปดสิบเอ็ด กระโดด แปดสิบ แข็งแกร่ง เจ็ดเจ็ด balance แปดห้า stamina แปดเก้า stamina ค่อนข้างเยอะนะครับผม skill มี sole control นะ มีชิปบอล มีตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจัดบอลนะ เล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่องไซก้อย แล้วก็ เวลาส่งแล้วยิงเนี่ย มีหันหน้าหลอกนะครับผม มี skill ไล่บอล มี super sub นะสำหรับฟีมิโน่คนนี้นะ ก็ทุกคนต้องการนะ แฟนลิเวอร์พูลน่าจะถูกใจมากๆนะสำหรับฟีมิโน่เวอร์ชันนี้ โอเค ไปผมจับลงสนามกันดีกว่านะฮะ ไป
A very good evening to you wherever you are.
โอเคผมมา
I do hope that
เกมแรกสำหรับฟีมิโน่นะครับผม
in appreciating this truly beautiful evening.
คนนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เป็นดาวเด่นใน
Absolutely ideal for a game of football.
สัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะฟี มิโน่
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
นะมา เกมเริ่ม ก็ น่าจะเล่นดีแหละนะฮะเป็นตัว
Traffic and transport round here,
ที่จ่ายบอลค่อนข้างโอเคค่อนข้างแม่น
not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here
อย่างนั้นผมเสียบอลนะ มิโตมะผมฟีมิโน่ตอกส้นมา
in front of us. This gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
คืน ถึงด้วย แทงไปฝั่ง นู้น มิโตมะโอ้โหจัดบอล มิโตมะนะครับผม
We have already started here.
คือแทง ไปอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเกินนะ เหมือนอารมณ์แบบปล่อยบอลแล้วแบบ แหม น่าเสียดายเลยนะฮะ ฟีมิโน่เหมือนเดิม ฟีมิโน่เป้ไป แทงลูกนี้
Neither of these two want to come off second best.
ถึง ให้มิโตมะมิโตมะแทงออกมา ไม่ถึงว่ะนะมาที่เอ็มบัปเป้ฮะฟีมิโนฟีมิโนคืนเอ็มบัปเป้ ยิง เอาดิคือจ่ายบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับฟีมิโน
There are a few pockets of space that are being exploited
นะมา ลูกเปิดเหรอคือโหม่งได้นะ
need filling
นะโหม่งได้นะฟีมิโน
and fast.
โค้งๆเข้าไปเลยละกันนะฮะ เป็นเอ็มบัปเป้วิ่งมานะผมไม่ถึงใครเลยนะฮะฟีมิโนถึงไหมไม่ถึงว่ะ
Makes the interception.
ปั๊มมาได้ลูกนี้ฝากฟีมิโนก่อน จะพลิกก็
Well, they've got it back in a hurry.
ยังไม่ได้นะ มาฟีมิโนเต็มข้อไอ้โหโดนสกัดนี้มันน่าน่าจะได้ฟาวนะลูกอย่างเงี้ย
Now looking to orchestrate the lead,
นะ มาที่ฟีมิโนครับ ผมฝากเพื่อนก่อน
one nil. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
มา ไปให้ฟีมิ โน ปาดเอ็มบัปเป้ลูกนี้ถึงเรียบร้อยไปเดียวโหมาแล้วครับผมเอาแล้วจ่ายสวยๆแจมนะครับผมลูกนี้ นะฮะถือว่าจ่ายได้สวยมากลูกนี้จริงๆหลุดไป
Well, that's so refreshing. They went a goal down and you never would have guessed it.
แล้วนะแต่ก็ คือคือจ่ายบอลอะ
Their reaction has been emphatic.
โอกาสที่จะเป็นประตูมากกว่าถ้ายิงเองเมื่อกี้น่าจะเข้ายาก
Invitation was clear and it was accepted with the utmost glee.
นะแต่จ่ายคือมันเด่น เรื่องการ จ่ายบอลครองบอลอยู่แล้วนะ
His appreciation of space then was absolutely exceptional.
นะคือ ไม่ต้องห่วงเชื่อมเกมได้สบาย นะฮะมาที ปะเป้อะ
Lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me.
ฟีมิโน่ คืน ฟีมิโน่อุ๊ยเหล็กว่ะ
Now they can
ไม่นะโอ้โหอีกแล้วนะครับผม
one better possibly.
โอเคเกมได้หลุดไปแล้วนะครับผม ไม่เคยจบเกมเลยว่ะ โอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเคเกมที่สองนะครับผมเกมแรกทำได้ค่อนข้างดีก็คือ บี เอส เป็นหนึ่งลูกแล้วก็ครองบอลกระจายบอลค่อนข้างดีเลยนะครับผม
Perfect for the beautiful game.
มาก็เหมือนเป็นตัว
Temperatures are kind as well.
เชื่อม เกมให้กองหน้าคนหนึ่ง ได้ยิงได้แบบง่ายๆ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะฮะฟีมิโน่ มา เกมเริ่มนะครับผม สั้นๆมาให้ฟีมิโน่ไป
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ให้เอ็มบัปเป้แหม่ ตรงนี้จ่าย จ่ายแบบไม่ค่อยถนัดนะครับผมฟีมิโน่ฮะฟีมิโน่ฮะ ยกไป
And we have in front of us
เอ เซ่ไม่ได้ลูกนี้ ฟีมิโน่เหมือนเดิม ฝาก
It's Roberto Firmino,
คืนโอ้โหจะหลุดอยู่แล้วนะ
and that interception was most necessary.
ครับผม คือสกัดได้ปลายเท้าจริงๆฮะฟีมิโน่โอ้โห
Well seen,
ยังได้อยู่
coming.
ยังได้อยู่ไปฮะ มีคนวิ่งแล้วเตโอครับ
Eze,
ผม
little ball through.
ฟีมิโน่อยู่ตรง กลาง
Great work on the overlap.
ฟีมิโน่ฉีกออกมาดิ ยังไม่ได้ครับผมทีมปาเป้ฮะ ฝากให้คาเซมิโร่
Mbappe.
ชวาเมนี่ครับผม ไม่ถึงจริงๆว่ะ นะเกมนี้ บอลไม่ถึงบอลไม่ถึงเขาดักดีมากครับผมฟีมิโน่ฮะฟีมิโน่ฝากก่อน
The support all around the stadium.
ออกริมเส้นก่อนละกันไปก่อนนะ
Eze.
รู้อย่างนี้ เจาะยากเหลือเกินนะครับผม เจาะยากเหลือเกิน ไปครับผมชวาเมนี่ฮะไปให้ฟีมิโน่มาแล้วครับผมมาแล้ว
Through for the
ปัดมาไม่ได้ฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรก นะก็
There is the half-time whistle.
โดนไปก่อน หนึ่งเม็ดนะ
Here we are, off they go for half-time.
ครับผมสำหรับฟีร์มิโน่เกมนี้ก็ ถือว่า
Did indeed come in the first half,
เล่นไม่ออกนะครับผมบอล
but there has only been that one goal.
ไม่ค่อยถึง นะ
It is very, very tight.
บอลไม่ค่อยถึงไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เล่นนะ เจอ เขา แบบ
Not the most convincing of displays.
แบบแบบแน่น
They certainly do much better than this.
อะนะหลังเขาแน่น ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้
They want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes.
เล่นสักเท่าไหร่ นะมี จังหวะ แรกๆแหละที่แบบมีหลุดขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ได้ประตูนะครับผมมาเกมครึ่งหลังหวังว่าจะพลิกกลับมาได้นะครับผมนะมาทีมปะเป้ฮะฝากคาเซมิโร่
Mbappe.
ฟีมิโน่โอ้โหโดนเตะล้มตั้งยืนเลยว่ะนะฟีมิโน่ครับผมยกดีดมาให้เอเซ่ฝั่งนี้
Firmino.
ถึงไหมเหมือนจะถึงนะ
Eze.
นะเปิดยิงโอ้โหไม่ได้นะครับผม
Right.
มาที่เอ็มบัปเป้ฮะ
He's in here!
ยิงเลยละกัน
Hey!
ได้ไหมอะไรวะเนี่ยเล่นหรือไม่เล่นเอาก่อนละกันนะครับผมไม่สนแล้ว กว่าจะได้ประตูนี้นะครับผมจากฟีมิโน่ฮะฟีมิโน่ครับผมฝากเอ็มบัปเป้เป้วิ่งแล้วแทงลูกนี้โอ้โหไม่หลุดว่ะเอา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 โหยอมจริงเหรอลูกเมื่อกี้ควรจะหลุดมากแต่โอ้โหหลังแน่นแม่งจริงคือหลังเขาแน่นมากอะนะจะหลุดอยู่แล้วนะครับผมยังได้บอลอยู่ฝากมาฟีมิโน่จ่ายอย่างนี้นะครับผมโอเคผมจบเกมที่สองนะก็กลับมาเสมอได้นะครับผม
Very good game
แต่เกมนี้ก็แอบเล่นไม่ออกเหมือนกันนะฟีมิโน่เหมือนมัน
Sets of have got their money's worth.
คือบางจังหวะมันเล่นดีแต่กองหลังไม่โคตรโหดอ่ะ
And it ends all
นะกองหลังไม่โคตรโหดจริง
And today's game has the remarkable distinction of having been entirely card-free.
นะคือดักได้หมดเลยว่ะ นะโอ้โหครองบอลสัสเจ็ด บ้าไปแล้วนะแต่ก็โอเคกลับมาได้ครับผมนะได้ไป เจ็ดจุดห้า ในเกมนี้สำหรับฟีมิโน่
In that regard, how would you sum up what we've witnessed, Jim?
โอ้โห เจอรูเมนิเก้
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
นะฮะ เอ อ เจ็ดจุดห้านะครับผมในเกมนี้แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นดีนะนะเป็นตัวที่เล่นดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับฟีมิโน่จะยิงก็ได้จะจ่ายก็ดี
Joining me, that brings us to the end of our coverage.
นะเลี้ยงบอล ครองบอลถือว่าหนึบ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวโรเบโตฟีมิโน่นะตำนานของลิเวอร์พูลนะครับผมคนนี้ตำนานแน่นอนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย